Advent Season Podcast เทศกาลเตรียมรับเสด็จเพื่อเตรียมชีวิตใกล้ชิดด้วยพระคำ ซีรีส์สันติสุข วันที่ ยี่สิบสี่ หัวข้อ สันติสุขและความวางใจ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย โลกให้ความสุขแก่เราได้แค่ส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะโลกไม่มีความสุขทั้งหมด โลกอาจให้ความสุขได้ส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะโดยทางกฎหมาย เครื่องนุ่งห่ม สิ่งของ ละคร เพลง แฟชั่นต่างๆ ความสุขที่โลกให้นั้นฉับฉวย ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เสื่อมคลายได้ สูญไปได้ แตกต่างกับสันติสุขที่มีในพระเยซูคริสต์อย่างสิ้นเชิง สันติสุขที่พระเยซูให้เป็นความสุขที่เกิดจากการที่คนใดคนหนึ่งเกิดความซาบซึ้งอย่างที่สุด ในการอภัยบาปที่พระเจ้าอภัยให้เขาผ่านทางการตายและการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ เขาตระหนักถึงพระคุณอัศจรรย์ทั้งวันและคืน เป็นความรู้สึกอิ่มเอิบใจอย่างที่สุดที่เขาได้รู้ว่าตัวเองได้กลับมาสู่การคืนดีกับพระเจ้าแล้ว สันติสุขที่พระเยซูคริสต์ให้นั้นไม่ขึ้นขึ้นลงลงไปตามสถานการณ์ แต่เป็นความสุขที่ทำให้เกิดความกล้าหาญพร้อมเผชิญแม้กระทั่งความตาย ถ้าแม้ความตายยังทำให้คริสเตียนหวั่นไหวไม่ได้ ก็ไม่มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่มาก พอที่จะเข้ามาทำลายความสุขในหัวใจของคริสเตียนได้เลย หัวข้ออธิษฐาน อธิษฐานเผื่อเราที่จะวางใจในสันติสุขที่พระเจ้ามอบให้กับเรา